Nintendo Switch Online อัปเดตใหม่ เพิ่มเกมคลาสสิกจากเกมบอยอีกเกม เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา Nintendo Switch Online ได้เพิ่ม Donkey Kong Land 2 ลงในรายชื่อเกมบอยที่สมาชิกสามารถเล่นได้ การมาถึงของ Donkey Kong Land 2 ครั้งนี้นับว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เพราะเกิดขึ้นเพียง 4 วันหลังจากที่ Nintendo เปิดตัวเกม Donkey Kong Land 2 ภาคแรกในแอปเกมบอยของ Nintendo Switch Online เกม Donkey Kong Land 2 ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในปี 1996 โดย Nintendo และค่าย Rare เป็นภาคต่อของ Donkey Kong Land เช่นเดียวกับภาคแรกที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Donkey Kong Country เกม Donkey Kong Land 2 ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเกม Super Nintendo Classic Donkey Kong Country 2 Diddy's Kong Quest ที่ออกในปี 1995 ในเกม Donkey Kong Land 2 ผู้เล่นจะได้ควบคุม Diddy Kong และ Dixie Kong ผ่านด่านทั้ง 40 ด่านเพื่อช่วยเหลือ Donkey Kong จากเงื้อมือของกัปตันเครู โดยเนื้อเรื่องของเกมนี้เป็นเวอร์ชันที่เรียบง่ายขึ้นจาก Donkey Kong Country 2 ซึ่งเครูได้เรียกร้องให้ส่งมอบกล้วยอันล้ำค่าของเหล่าคองเพื่อแลกกับอิสรภาพของ Donkey Kong เกือบหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ Donkey Kong Land ปรากฏในแอปเกมบอย สมาชิก Nintendo Switch Online สามารถเล่นภาคต่อของเกมนี้ได้แล้ว Nintendo ได้ยืนยันข่าวนี้ผ่านโซเชียลมีเดีย พร้อมเปิดตัวอย่างเกมของ Donkey Kong Land 2 ความยาว 44 วินาที เพื่อแสดงความสามารถของ Diddy และ Dixie ในการผ่านด่านต่างๆ โดย Diddy สามารถกลิ้งตัวและวิ่งได้เร็ว ส่วน Dixie ใช้ผมหางม้าของเธอในการร่อนและจับสิ่งของต่างๆ ผู้เล่น Donkey Kong Land 2 ยังสามารถเลือกใช้ฟิลเตอร์ของ Game Boy Game Boy Pocket และ Game Boy Color ระหว่างการเล่นเกมได้อีกด้วย สำหรับการเล่น Donkey Kong Land 2 บนแอป Game Boy สมาชิก Nintendo Switch Online จะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และแอปจะอัปเดตอัตโนมัติ นอกจากนี้แอปยังสามารถอัปเดตได้ด้วยตัวเองผ่านเมนูตัวเลือก โดยเลื่อนไปที่ซอฟต์แวร์อัปเดต และเลือกอัปเดตผ่านอินเทอร์เน็ต หลังจากดาวน์โหลดเสร็จ ระบบจะตรวจสอบว่าสมาชิกมีสมาชิกใช้งาน Nintendo Switch Online อยู่หรือไม่ เนื่องจากเกม Donkey Kong Land เป็นไตรภาคของเกมในเครื่องเกมบอย คงต้องติดตามกันต่อไปว่า Donkey Kong Land 3 จะตามมาปรากฏบน Nintendo Switch Online ในอนาคตหรือไม่